ก็ตื่นเต้นมากนะครับ เพราะว่าชาบูชิเนี่ยก็เป็นร้านที่เราก็กินมาตั้งแต่เด็ก ๆ เลยครับใช่ก็พอเราได้มีโอกาสมาร่วมงานเนี่ยก็รู้สึกแบบเออเติมเต็มเหมือนกัน
ใช่ อ่า
ครับเติมเต็ม
อะไรนะรู้สึก
<laughs> เติมเต็มทำไมนะ
อ่า
อ๋อครับ
อ๋อใช่ก็รู้สึกเหมือนกันครับแล้วก็ บรรยากาศงานวันนี้นี่ เรียกว่าคนเยอะมากๆใช่แบบไม่ได้คิดว่าจะมากันเยอะขนาดนี้
ใช่คนเยอะแบบสุดๆมีคน เลยครับเลยแบบ
อ่า
อืมใช่ใช่แล้วก็ ยิ่งได้เห็นพี่สกายนานิเขาเล่นเกมกันอีกก็
โอ้โห
อ่า
สนุกเข้าไปใหญ่
น่ารักมากครับ
ใช่ใช่ใช่
ของผมก็รู้สึกยินดีมากครับที่ได้มาร่วมงานกับทางชาบูชิครับใช่แล้วก็รู้สึกแบบอบอุ่นมากๆครับแฟนๆแบบเยอะมากๆรู้สึกดีใจ
ผมจะบอกว่า ผมมากินชาบูชิบ่อยมากที่สามย่านมิตรทาวน์แล้วก็เหมือนแบบ
อ่า
รู้สึกมีเกียรติมากที่เหมือนแบบเขาเชิญมาร่วมงานด้วย แล้วก็สนุกมากเลยครับ คนเยอะมากแล้วพี่สกายนานี้ก็
ดีมาก
น่ารักเนาะ
เก่งมากๆเลยครับ
อืม
เมื่อกี้ทุกคู่ค่ะเขาเต้นกันไปแล้ว
อ๋อเขาเต้นกันไปแล้ว
เราทั้งสี่คนจะเต้นด้วยไหม
ได้แต่พี่ต้องสอนเรานะ
บ้าเหรอ
ถามจริงอันนี้ต้องเต้นจริงเหรอ
เออ นี่ไง
ได้ เมียน
พี่ร้องเพลงประกอบได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวผมจะเต้นเลย
เดี๋ยวพี่ใส่ซาวให้ลูก
ได้
ใส่
หนักเลย
<laughs>
ยังไงเต้นยังไงเต้นยังไง
อ่าได้ได้
เออ มีท่านี้แล้วหนึ่งมีกินแล้ว
มีท่านี้
อ่าแล้วพี่ไม่สอนเต้นกันเลยเหรอ
ด้วย อ่า
อย่างนี้
มีท่าอะไรบ้างอ่ะ
ให้พี่แข็งแรงไว้ยืนก่อนลูก
งั้นเราเอาที่เราจำได้เลยแล้วกัน
อ่ะมีท่านี้
อ่าโอเคโอเคโอเค
อ่า
เริ่มจากการกินก่อน
อ่ากิน
ได้ได้
โอเค
กินกิน
กินเสร็จไปน้ำละสายพาน
นะสายพาน
สายพาน
ใช่แล้วก็กินอีก
อ่า
กินอีก
แล้วก็กิน
ใช่
ใช่หรือเปล่าเนี่ย
แล้วก็สายพาน
<laughs> แล้วก็สายพาน
อันนี้ไม่น่าใช่
แล้วก็กินอีก
กินอีก
กิน
แล้วก็
ไม่น่าใช่นะ
ก็เหมือนตอนกินจริงๆอ่ะ
คืออร่อยเลย
จริงเหรอ
เอาเหรอ
ก็ถือว่ามีแววอยู่
อ่
อืม
อา
าโอ้โห่มีแววเนาะ
มีแววเหมือน
ว่ามีน้องๆบอกว่าเพลงของพี่ออฟเนี่ยที่นันการที่เขาโชว์เนี่ยเรายังเด็กอยู่เลยเพลงที่เขาปล่อยออกมา
โหย
อ๋อ
ก็ สมัยนั้นผมยังไม่รู้เรื่องเลยอะตอนเพลงอ่ะ
โอ้โห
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 ได้ยินครั้งแรกปะคะเพิ่งได้ยิน
ซึ่งพี่
ได้ยินครั้งแรกไหมเคยได้ยินมานานแล้ว
ครั้งแรกที่นี่
เคยได้ยินครับเคยได้ยิน
เพิ่งเคย
ของผม
ผมก็เคยได้ยินครั้งแรกแต่ว่าได้ยินแล้วติดหูมากเลยนะผม
เคยได้เหมือนกัน
เออใช่จริง
อยากฟังอีกเลย
ใช่
จริงจริง
ไหนลองให้ฟังสิ
ใช่ใช่
มา
โชกุนไว้ก่อนดีกว่าโชว์ ไว้ก่อนดีกว่า
ล้อเล่น
ใช่ก็
ต้องไปฝึกแล้วนะเพราะว่าเพลงนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเพลงชาติ
เพลงยอดฮิตเลยใช่ไหมฮะ
อ่าเพล่งชาติเลย
อา
เดี๋ยวว่าเราไปฝึกมาร้องบ้าง
ล่ะ ใช่เดี๋ยวผมแรปเอง
อ่าไหนขอสักท่อน
<laughs> จะไม่จะ
คนคน คนไม่ใช่ผัก
อ่าได้
อะไร
อ๋อสลัด
สลัด
สลัด
อ๋อ
อ้าวโอ้โห
น่ะ
ใช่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 ถือว่าใช้ได้
เกือบอะ
ติดต่อขอพี่ออฟเอาไปร้องตามงาน
ได้ครับเดี๋ยวผมลองไปขอพี่ออฟดู
อ๋อ ครับ
หรือว่ามิกจะเต้นเหมือนตอนที่ง้อในซีรีส์
เฮ้ย
อย่างนี้
เฮ้ย
มายังไงเนี่ยอันนี้เข้ามา
เขาให้มิกเต้นอันนี้เต้นโชว์เฉยเลย
อยากเป็น
เมื่อกี้พี่ออฟเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าจะมีใครเป็นแบบเหมือนทายาท เขา ก็คือลุคโซที่มีความแบบเหมือนพี่ออฟอยู่
อ่า
เป็นไงบ้างคะตำแหน่งนี้
<laughs>
ตำแหน่งนี้
ตำแหน่งนี้
รู้สึก ซาบซึ้งมากเลยครับที่ได้รับตำแหน่งนี้ใช่แต่คือเดี๋ยวก่อนมายังไงนะ
เป็นเกียรติเป็นเกียรติ
<laughs> ก็ใช่ก็รู้สึกว่าผมกับพี่ออฟก็จริงแล้วก็แอบคล้ายๆกันนะ
อ่า
เป็นคนสนุกสนานเหมือนกัน
อ่า
ใช่ใช่ก็ดีใจครับที่จะได้รับช่วงต่อ เฮ้ยทำไมพูดเหมือนว่าแบบ
เออใช้คำว่าช่วงต่อเลยเหรอ
ช่วงต่อได้ที่ได้เป็นหนึ่ง
ได้เป็นลูกไง
อ่า
ในทายาทของพี่ออฟ
อ่
ทายาทโอ้โห
ใช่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 
า
ทายาท
ความเท่ความเท่
ใช่ใช่ได้เท่เหมือนพี่ออฟไง
เท่เลย
ไหนเท่ยังไงสิ
นี่ไง
เท่ยังไงนะ
อะไรอีกอ่ะนี่ก็ชอบให้ยากๆอ่ะ
อ่ะเข้าซีรีส์เราหน่อยเนอะกำลังแบบ
อ่า
อุ้ย ตามที่บีฟไว้เลย
เฮ้ยโอเคมาแล้ว
ซีรีส์ของโอเคเราจะต้องฝากยังไงก่อนนี้นะ
ฟังเหมือนปกติแล้ว
อ่า
ก็ตอนนี้เรามาถึง EP 9 แล้วเนาะ
เก้า
ยังไงดี
ใช่ EP 9อี
บอก ก่อนไหมว่า แบบเราจะซีรีส์
เราจะอะไรนะ
พูดชื่อซีรีส์ก่อนไหมหรือว่า
อ๋อพูดได้
อ่า
ใช่
อ่ะงั้นเราแนะนำตัวกันอย่างเป็นทางการก่อนแล้วกันนะครับ
อ่ามา
ว่าพวกเรามาจากซีรีส์อะไร
ใช่
มา
มีท่าด้วย
มา
เอาท่าด้วยเหรอ
ใช่
มา
ได้
สวัสดีครับพวกเรามาจากซีรีส์เรื่องเปิด
เปิด
เปิดเทอมใหม่หัวใจหัดรัก
เทอมใหม่หัวใจหัดรัก Boys in Love
In Love
เอ้
อ่า
ยโอ้โหมาเป็นท่าท่าในตำนาน
ใช้อยู่เลย
นี่
ใช่
ครับยังใช้อยู่เลย
ใช่
คือเราจะใช้กันจนจบเลย
ใช
ใช่
ใช่ใช้
่
จนถึง final year
ยัน ลูกหลานเหลนเลย
EP ล่าสุดก็คือขึ้นเทรนด์
ใช
โอ้ยโอ้
่
ขึ้นเทรนด์เบอร์หนึ่ง
ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งเลย
อันดับหนึ่ง
ก็ เรียกว่าต้องขอบคุณทุกคนเลยที่
ใช่
ใช
ช่วยกัน support พวกเราเนาะ
่
ครับ
แล้วก็แบบถ้าขาดทุกคนไปก็คงจะ ไม่ได้อันดับหนึ่งอ่ะคือ
อ่า
ใช่
ต้องขอบคุณทุกคนใช่แล้วก็
แล้วคือจำนวนทวิตเนี่ยเกือบแตะ200,000 แล้วเนาะ
เกือบแต่ 200,000นะ
ใช่ใช่
เอาจริงมันถึง200,000นะแต่ว่า
แต่ในระยะเวลาที่เรานับอ่ะใช่ครับน่า
อ่าใช่
ใช่
เสียดายนิดเดียวเอง
แต่ว่าไม่เป็นไรเพราะพวกเราคุยกันไว้ว่าถ้าเกิดถึง200,000เนี่ยเราจะทำคลิปเราทำ
เรายังเหลืออีกกี่ EP
sleep over
อ่า
คือจะไปนอนด้วยกันแล้วก็
ใช่
รอบที่ผ่านมาเนี่ยคือมันนิดเดียวจริงๆมาถึงแล้วพวกเราก็เลยคุยกันว่าโอเคงั้นไม่เป็นไรเราเดี๋ยวเราทำ sleep over ให้ได้
อ่า
ใช่ใช่ก็พวกเราอยากทำอยู่แล้ว
แต่ จริงๆแล้วอยากทำอยู่แล้ว <laughs> น่าจะสนุกดี
ใช่ แต่ก็นั่นแหละอยากจะให้ทุกคนช่วยกันนี่เดี๋ยวนี่เรามาถึง EP 9 แล้วเราก็จะยังคง
อ่า
ช่วยกันปั่นเทรนด์ต่อๆไปเนาะ
EP 9 ก็คือเดี๋ยวมีแบบกีฬาสีด้วย
อืม
ใช่ใช่
อ่
เกี่ยวกับ
ไหน
า
คู่ EP 9เช่าที่พูดได้พูดอะไรได้บ้าง
อุ้ยไม่อยาก
อ่า
spoil มากแต่เหมือน
ใช่ใช่
แต่เหมือนจะมี conflict กันนี่
เหมือนจะ
จะมี
คู่เนี้ย
มี
conflict นะครับ
Conflict
อ๋อ conflict
conflict ครับ
อ๋อ
conflict
conflict อะไร
รู้จัก
ใช่ใช่เหมือนจะมีคอน
ก็คู่นี้เขาก็จะแบบปกติคือเขาจะอยู่ฝ่ายเดียวกัน support กันตลอด
อ่า
แต่เหมือนรอบนี้เนี่ยจะเริ่ม ต
เอาละ
ต้อง
้องอยู่ฝั่งตรงข้ามกันละ
อ่
ใช่
ก็ต้องดูว่าจะเป็นยังไง
า ใช
อ่า
ใช่
เอาคู่นี้ก่อนเลยเพราะว่าในเรื่องนี้คุณก็คือหวานมากหวาน
่
ใช่
สุด
เรารู้สึกไงคู่เราพอดูแล้วรู้สึกว่ามันหวานเกินไปไหม
อ่า หวานเกินไปไหม
เลี่ยนไหม
ผมดูผมก็คิดว่าหวานเลย
อ่า ก็หวานหวานหวาน
แต่ก็ตาม character ครับก็เหมือนว่าน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ครับ
ในซีรีส์ว่าหวานแล้วแต่ว่าที่ถ่าย TikTok กันก็ไม่เบาเหมือนกัน
เขินอะไรเขินอะไร
ไม่
เขินอะไร
เขินซะแล้ว
ไม่ต้องเขินไม่ต้องเขิน
ก็
คู่นี้เขาก็แบบนี้อยู่แล้วตั้งแต่แรก
ครับ
ใช่หวานมาตลอด
ใช่
ถูก
อันนี้คืออาจารย์เขินอยู่ นึกถึงคลิปนั้นแล้วเขินอยู่
เพราะเราจะเห็นแอสตันเนี่ยเสี การกับ
ไม่ผมไม่เขินครับผมไม่เขิน
เออ
ตอนนี้เราเขินอยู่เนี่ย
ผม
ไม่แต่เอาจริงๆโชกุนเขาก็เสียอาการแอสตันนะบางทีอะ
คูอยู่ตอนนี้ผมคู หรอ
อ่
ใช่
ใช่เห็นอย่างเงี้ยแต่หลังกล้องเขาก็เสียอาการให้แอสตันเหมือนกัน
า นี่
แต่พอออกมาข้างนอกเขาแบบเขาเก็บทรง
เขาเก็บทรงเขาเก็บทรงใช่ใช่ใช่
เขาเก็บทรง
จริงๆพอเล่นเองเขินเองไหมต้องเวลาพูดแต่ละคำแบบว่ากินข้าว
เขินเอง ก็มีเขินบ้างครับมีเขินบ้าง
หรอ
อ่ะก็มี
เหมือนไม่เขินเลย
เราเขินเรา
โอเค
เก็บทรงเฉย
อ่า
แล้วแต่มันมีวิธีแก้เขินยังไงอ่ะให้มันผ่านพ้นไปได้
ชินแล้วให้มาชินแล้วไม่ได้เขิน
ก็เริ่มชิน ก็
ถ้ารู้ผมคงจะใช้แต่ว่าผมไม่มีเทคนิค
อ่าก็คุยกันบ่อยๆอะไรอย่างงี้ใช่โทรคุยกันโทรคุยกัน
อ่า
แต่เห็นเวลาเครียดๆก็มีกอดกันอะไรอย่างเงี้ยมี
เออ ยืนยืนอยู่ก็กอดยืนยืนอยู่
แหม
ทำไมเราไม่เล่าเลยอาจารย์ถึงคุณไม่เล่าเลยอ่ะ
อย่าไปบอกเขา อย่าไปบอกไม่ก็ บางทีเหมือนแบบเครียดๆอะไรอย่างงี้ก็แบบแค่ขอกำลังใจอะไรอย่างงี้
อ่า
อ่า
มันกอดกันยังไงหรอ
ขอกำลังใจยังไงคะ
ให้ทำจริงๆเหรอ
ให้ทำจริงๆเลยเหรอ
ตอนนี้ต้องการกำลังใจ
อ่ะ
เออตอนนี้ต้องการกำลัง
โอเคปกติ
อ่ะ
ใจมาก
อะผมจะแบบผมโอ๊ย
อ่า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 
เหนื่อยมากแล้วก็แบบ
อ๋อ
อ่าเนี่ย
อ๋อคือทิ้งตัว
อย่างเงี้ยอันนี้ฮอป
อ่า
ตัว
ทิ้งตัวเลย
ฮอปฮอป
ฮอปฮอปฮอป
ผมเห็นจนชินแล้วอันเนี้ยผมแบบ
อ่
แล้วแต่มาคู่
เฉยๆ
า
นี้อะเมื่อไหร่จะรักกันหวานสักที
เฮ้ยตอนนี้ก็หวานแล้ว
เอ้า
มันหวาน
นะ
นี่
หวานหวานขมขม
มาแล้ว
เออนี่ดูไม่จริงนะเนี่ย
ดูจริงตอนถอดเสื้อ
<laughs> ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็น
ไม่ต้องเรียกว่าใช่คือ
ก็หวานแล้ว
มันก็มีหลายๆเรียกว่าอะไรหลายๆอารมณ์
ๆอ่า
ค่อยๆไต่ขึ้นไป
ใช่คนเราบางทีเป็นคู่รักกันมันไม่ต้องหวานตลอดเวลามันก็ต้อง
อ่
มีใครเก็บไปฟัง
มีอย่าง
า
ด้วย
อื่นบ้าง
ไม่เก็บไปด้วย
ไม่ก็อ่ะเหมือนใน EP ล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ย
ใช่ครับ
อ่
เราก็
แอร์มัน
า
มีทั้ง
เสียปะ
อ๋อที่แอร์มันเสียแล้วแบบ
แล้วก็แบบต้อง
โอ้ ร้อนไม่ไหว
EP 9เดี๋ยวเราไป EP 9เดี๋ยว
กีฬาสีแล้วข้ามไปกีฬาสีเลยแล้วกัน
ก็ กีฬาสีใช่ใช่ใช่ก็นั่นแหละครับ
อ่า
ลืมเลยนะโชว์ ก็ EP 9 คู่นี้เขาเริ่ม
เริ่มมีคอนโดกันแล้ว
conflict นี่
อ๋อ
คอนฟ lict
ก็เล่นตั้งแต่ conflict อันนี้เขาจะเริ่มแยก
อ่า อ่า
อ๋อ
แล้วแต่ว่าของเราเนี่ย
ของเรา
เห็นได้ชัดว่าหวานมากนะ
อ่า
มีแบบไปแต้มสีเขา
เอ๊ะ
อะไรเงี้ย มีหอมแก้มอีกแล้วฮะ
เหมือนสลับกัน EP นี้
อ่า
เออ EP นี้เหมือนจริงแล้วเหมือนสลับกันนะกลายเป็นคู่ผมหวานขึ้นมาคู่นี้ก็จะเริ่ม
อ่าทีนี้ สลับกัน จะหวานขึ้นมา เริ่มมีอะไร
พอเรามี
อ๋อ
คอนเฟกกินกับนม
คอนฟ lict
โอเค
ใช่ใช่แต่ว่าเราก็จะมีคู่อื่นอีกที่มีคู่ของ
ไม่ใช่ละ
ของเคนพอนะ
เปอร์กับต้าใช่ที่เพิ่งเขาเพิ่ง
อ่า
เขาเพิ่ง
นั่นแหละอันนั้น
เนี่ย
อ่าเขาเพิ่งเขามี moment
เพิ่งมี moment ใช่แล้วก็คู่คุณครูเขาที่เขานี่เขาก็พูดกันว่าเขาเป็นแฟนกันแบบ
อ่าเต็มปากเต็มคำ
ใช่ก็ต้องเรียกว่าเนี่ยทุกคู่เนี่ยเริ่มเข้าได้เข้าเข็มแล้ว
อ่า
เริ่ม
เฮ้ย
<laughs> โอ้โห
มันคือไม่ดีเหรอ
เริ่มต้น
ใช่ใช่ใช่เริ่มต้นแต่ว่า
อ่า
ไม่ดีหรอกลูก
EP 9 EP เนี่ยก็เรียกว่า 9 10 11 12เนี่ยจะเข้มข้นขึ้นแน่นอนแบบน่าติดตามแน่นอน
อ่า
แล้วมันจะมีแอร์เสียอีกไหม
เอออาจจะ
เขารอดูแอร์เซีย
ทำไมถึง
พี่อยากให้ปิดแอร์ไปเลยอ่ะ
ก็เดี๋ยวต้องรอดูต้องรอดูไม่แน่อาจจะมีอีก
อ่า
อ่า
แอร์เสียจริงๆเดี๋ยวมีคนปิดแอร์
ใช่ใช่ โอ้ ยมันผ่านไปแล้วปล่อยไป
แต่ทั้งซีรีส์คุณใส่สเวตเตอร์อย่างเดียวเลยนะ
แล้วรู้สึกไง พอฉากแอร์เสียงมันว่อนแบบว่าทุกคนบอกว่าเออเนี่ยแหละ
ก็รู้สึกตอนนี้ก็รู้สึกร้อนขึ้นมาแล้ว
แอร์จะเสียแล้วเหรอ
เฮ้ยโอ้ยอย่างนี้ร้อน
ไม่ไม่
อย่าบอกนะ
อย่าบอกนะ
จบการสัมภาษณ์ ใช่ก็รู้สึก ก็เขินนะครับเขินอ่ะพูดตรงๆแต่ว่าก็รู้สึกดีที่คนชอบกัน
ครับ
อ่า
เขินใครอ่ะ
เอางี้ดีกว่าเราขอ EP นี้เนาะขอแบบว่าเทรนอันดับหนึ่งแบบว่ายอดสูงๆเลยกันดีกว่าอ้อนหน่อย
อุ้ย
ครับ
ก็อยาก
ครับ
ถ้าเป็นไปได้ก็อยากนะครับแต่ว่า ขอให้ทุกคนทำเต็มที่ก็พอพวกเราคือเรียกว่าไงอะไม่ได้คาดหวัง
ครับ
ใช่ใช่ก็
ใช่
เฮ้ยแบบ
พูดยังไงดี
มันแบบเราก็ดีใจแล้วสำหรับ support
เออใช่ใช่
อ่า
ที่มีอยู่แล้ว
ใช่
ใช่ใช่ใช่แต่ก็ นั่นแหละครับเราจะพยายามไปด้วยกันใช่เราจะทำให้เต็มที่แล้วเราก็
ทำให้เต็มที่แล้วกัน
ใช่
จะใครที่แท็กพวกเรามาเนี่ยเดี๋ยวพวกเราก็จะเข้าไปไล่อ่านด้วย
อ่า
ครับ
ฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับ